สวัสดีครับผมนายเทคอาร์นะครับวันนี้เราจะมารีวิว HUAWEI Watch GT 4 กันแต่ไม่ใช่การรีวิวธรรมดานะเรามาอยู่ที่เมืองจีนครับไปทดสอบการออกกำลังกายจริงๆก่อนเปิดตัวและก็ไปทดสอบสถานที่ลับของทาง Huawei ด้วยจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกก่อนว่า HUAWEI Watch GT 4 เนี่ยก็เป็นรุ่นล่าสุดที่จะเปิดตัวในประเทศไทยที่ผมบอกว่าจะเปิดตัวเนี่ยเพราะว่าตอนที่ผมอัดคลิปตอนนี้เขายังไม่เปิดตัวในตลาดโลกยังไม่เปิดตัวในประเทศไทยและก็ยังไม่ทราบราคาครับแต่หลังจากที่คลิปนี้ออกไปน่าจะพอทราบข้อมูลบางส่วนแล้วในเรื่องของตัวราคาและก็สเปคที่จะเข้าไทยนะครับก็ในครั้งนี้เป็นโอกาสที่พิเศษมากๆครับ Huawei เขาเชิญทางผมมาเนี่ยมาที่เมืองจีนครับเซินเจิ้นซึ่งที่เซินเจิ้นเนี่ยเขาจะมีตัว Huawei Headquarter Health Lab ต่างๆซึ่งเราจะไปที่ Health Lab กันครับตัว Health Lab เนี่ยจะเป็นสถานที่ที่ Huawei เขาสร้างออกมาเพื่อที่จะทดสอบฟีเจอร์ของตัวนาฬิกา Huawei Watch ตัวนี้ครับว่าโหมดออกกำลังกายมีอะไรน่าสนใจมีอะไรที่ต้องพัฒนามีอะไรที่ต้องปรับปรุงรวบรวม Data ทุกอย่างที่เขาทดสอบได้มาพัฒนาเป็นรุ่นใหม่ๆนั่นเองครับบอกเลยว่าอันเนี้ยน่าสนใจครับและเราเนี่ยจะได้ไปลองที่ Huawei Health Lab ว่าการออกกำลังกายเป็นยังไงบ้างสถานที่ของเขาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงมีเซ็นเซอร์ตรวจจับอะไรกันบ้างนะครับรวมถึงผมได้เอาไปวิ่งมาเมื่อเช้านะครับผมก็ไปวิ่งจริงๆเลยคือสถานที่นอกโรงแรมเนี่ยประมาณ 4-5 กิโลนะครับก็อากาศค่อนข้างดีนะวิ่งสบายๆทดสอบเลยว่าในการ tracking เนี่ยเซ็นเซอร์ต่างๆความแม่นยำระยะทางแคลอรี่หรือว่าก้าวเดินเนี่ยมันทำได้ดีแค่ไหนแล้วก็ตัวแบตต่างๆในโหมดการเดินหรือว่าการวิ่ง outdoor run เนี่ยจะเป็นยังไงครับรวมถึงก็ทดสอบในการใช้งานจริงเลยนอนจริงๆทดสอบการจับเวลานอนต่างๆหรือว่าการแจ้งเตือนอายุแบตเนี่ยเป็นยังไงในทริปนี้เดี๋ยวเรามาลองทดสอบจริงๆกันไปเลยครับว่าเป็นยังไงกันบ้างซึ่ง Huawei Watch GT 4 นะครับที่เข้าไทยเนี่ยตอนนี้ก็คือจะมีข้อมูลคร่าวๆคือมี4รุ่นย่อยนะก็จะมีหน้าปัดที่เป็นขนาด 41 มิลลิเมตรหรือว่าของสาวๆนะครับผมของผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์กลมๆแบบนี้นะนี่ซึ่งดีไซน์เนี่ยจะค่อนข้างเรียบหรูมากๆครับแล้วก็มีสาย2แบบก็คือเป็นสายหนังสีขาวแบบนี้แล้วก็จะเป็นสายสแตนเลส ซึ่งราคาเนี่ยยังไม่รู้ว่าราคามันจะต่างกันแค่ไหนนะครับแต่ความสวยงามความหรูหรานะบอกเลยว่าดูดีทั้งคู่ครับแล้วก็ดูแพงมากๆนะคือวัสดุการออกแบบเนี่ยค่อนข้างเหมาะกับผู้หญิงนะครับผมแต่ถ้าใครเป็นผู้หญิงแบบแมนๆหน่อยสายออกกำลังหรือว่าหนุ่มๆแบบเรานะครับก็จะมีขนาด 46 มิลลิเมตรซึ่งเป็นสายสแตนเลสก็มีเป็น body แบบสแตนเลสทั้งหมดเลยอันนี้คือเหมาะกับสายทางการนิดนึงครับแล้วก็เป็นสายแบบสปอร์ตที่ผมใส่อยู่ในทริปนี้ก็จะเป็นสายนี้ตลอดเลยก็คือสายสปอร์ตสีดำนะครับผมเป็นสายยางอันนี้จะค่อนข้างเป็นออกกำลังกายมากกว่าน้ำหนักไม่ได้หนักมากนักแต่ถ้าเป็น body สแตนเลสเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างหนักกว่าแต่งานออกแบบต่างๆก็คือจะมีความแตกต่างกันพอสมควรครับมีความ หรูหราขึ้นเรียบร้อยมากขึ้นแต่เนี้ยก็คือสปอร์ตจ๋าๆเลย แต่ส่วนของฟีเจอร์การออกกำลังหรือว่าโหมดต่างๆ ก็คือเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 41 หรือว่า 46 แต่ราคาเนี่ยตอนนี้ผมยังไม่ทราบนะ เรื่องของหน้าจอนะครับผมแน่นอนว่าตัว 41 มิลลิเมตรเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอ 1.32 นิ้ว เป็น AMOLED นะครับผมอายุการใช้งานเนี่ยน้องเล็กเนี่ยจะเล็กกว่าก็คืออายุประมาณ 7 วันครับในการชาร์จ 1 ครั้งนะ แต่ถ้าเป็นตัว 46 เนี่ยหน้าจอจะอยู่ที่ 1.43 นิ้วนะครับผมเป็น AMOLED เช่นเดียวกัน คุณภาพเนี่ยไม่ได้หนีกันเลยคือเหมือนกันมากต่างแค่ขนาด แล้วก็แบตอันเนี้ยจะมากกว่าเท่านึงก็คือ 14 วัน เนื่องจากขนาดน้ำหนักที่มันมากกว่าทำให้อายุการใช้งานเนี่ยชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยตัวพี่ใหญ่เนี่ยตัว 46 เนี่ยก็จะค่อนข้างอึดกว่าครับ ซึ่งถ้าถามว่ามันมีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจมากขึ้นนะครับ แน่นอนว่าตัวนี้เป็น Harmony OS 4.0 นะ เท่าที่ผมเช็คตัวระบบตอนนี้เป็น 4.0 แต่ไม่แน่ใจว่าเมื่อตัวขายจริงเขาจะมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ปรับเปลี่ยนอะไรมากน้อยแค่ไหนครับ จุดเด่นของเขาคือหน้าตา UI มีความลื่นไหลดีขึ้น มีตัว widget ต่างๆ มากขึ้น แล้วก็ปรับแต่งได้เยอะมากขึ้นครับในการเปลี่ยนโหมดต่างๆ หรือว่าการใช้ตัว Looking ตรงนี้ปุ่มเม็ดมะยมเนี่ยสามารถกดแล้วก็หมุนไปได้ในการหมุนเปลี่ยนหน้าแอป หรือว่าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับผมว่าอันนี้สะดวกพอสมควรเลยนะ เป็นการออกแบบที่ผมใช้และค่อนข้างสบายมากๆ รวมถึงมีการเพิ่มโหมดออกกำลังมาใหม่นะครับผมฟุตบอลบาสเกตบอลหรือว่าจะเป็น e-sport ก็มีการเพิ่มเข้ามามากขึ้น แล้วก็ความแม่นยำของตัว GPS เนี่ยตัวนี้ให้มาด้วยนะครับ สามารถพกแค่นาฬิกาแล้วก็ออกไปวิ่งได้ โดยที่ไม่ต้องพกมือถือที่เชื่อมต่อไปนะครับ อันนี้ดีมากๆ เพราะว่าที่ผมไปวิ่งเมื่อเช้าเนี่ยก็พกแค่ตัวนาฬิกาวิ่งเท่านั้นเลย ไม่ได้หยิบมือถือเครื่องไหนไปเลยครับ กลับมาก็ sync ข้อมูลเข้ามือถือได้สบาย track เส้นทางได้ค่อนข้างแม่นยำครับ ก่อนที่จะไปคุยในเรื่องของ Huawei Health Lab แล้วก็ในเรื่องของการออกกำลังกายจริงๆเนี่ยก็ในเรื่องของการดีไซน์นะต้องบอกว่าดีไซน์มีความสวยงามแล้วก็ค่อนข้างดูสปอร์ตมากๆในตัวขนาด 46 มิลลิเมตรอันเนี้ยคือผมชอบนะดีไซน์ค่อนข้างมีความเหลี่ยมสันมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ความแข็งแรงความแน่นหนาเนี่ยคืองานประกอบเขาค่อนข้างแน่นครับคือตัว Watch Huawei เนี่ยผมว่าในหลายๆรุ่นเนี่ยเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆนะซึ่ง feeling การกดปุ่มต่างๆเนี่ยถือว่าดีครับแล้วก็น้ำหนักของตัวเรือนเนี่ยคือมีน้ำหนักประมาณนึงแต่ไม่ได้หนักมากนัก แต่ถ้าตัวนี้ผมอาจจะรู้สึกว่าอาจจะหนักไปนิดนึงถ้าหากใส่วิ่งนะ อันนี้คือเหมาะกับสายหรูเลยทีเดียวนะครับผมจะแตกต่างกันชัดเจน แต่เรื่องของปุ่มงานออกแบบทุกอย่างคือจะเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็น 46 หรือว่าจะเป็น 41 นะครับผมฟีเจอร์ทุกอย่างจะเหมือนกัน ผมจะขอพูดในตัวที่ผมใช้อยู่แล้วกันก็อยู่กับมันมาค่อนข้างหลายวันครับ ปุ่มด้านบนเนี่ยก็จะเป็นปุ่มที่เราสามารถออกแอปได้ แล้วก็ปุ่มด้านล่างก็คือสามารถเข้าโหมดต่างๆ ได้ที่เราตั้งค่าไว้ อยากวิ่งเร็วๆก็สามารถเข้าได้เลย แล้วก็ตัวปุ่มเม็ดมะยมเนี่ยเราสามารถเลื่อนขึ้นลงได้ครับว่าจะเป็นการใช้งานแบบไหนนะครับผมก็ค่อนข้างสะดวกขึ้น จากที่เราจะปกติเราจะสไลด์แบบนี้นะ แต่นี่คือเราสามารถใช้ปุ่มเม็ดมะยมเนี่ยหมุนขึ้นลงได้ค่อนข้างลื่นไหลนะ อันนี้คือแบบเฮ้ย UI มันดูดีขึ้นครับ รวมถึงในตัว หน้าแอปหลักๆนะครับผมก็สามารถกดปุ่มปั๊บแล้วก็หมุนอย่างนี้เพื่อเป็นการซูมแอปแล้วก็ออกจากแอปได้ อันนี้ดูดีเลย แล้วก็โหมดการใช้งานแน่นอนว่า Huawei คือจัดเต็มมาตลอดนะ คือพัฒนามาเรื่อยๆ จับอัตราเต้นหัวใจต่างๆ ออกซิเจนในเลือดนะครับผม การนอนหลับ และตรวจวัดอุณหภูมิผิวได้ด้วยว่าความร้อนของร่างกายเราเนี่ยเท่าไหร่ วัดความสูงจากน้ำทะเลได้ วัดความกดอากาศอากาศต่างๆ ได้คือเยอะมาก ตรวจจับการนอนได้ แล้วก็มีโหมดออกกำลังกายค่อนข้างเยอะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ Huawei เขาพยายามพัฒนาในเรื่องของสุขภาพคนใช้งานมาได้อย่างต่อเนื่องมากๆ อันนี้ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ Huawei ค่อนข้างเด่นครับเนี่ยวัดความเครียดต่างๆ ก็ได้เช่นเดียวกัน รวมถึงในตัวนี้สามารถปรับแต่งได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็รองรับภาษาไทยด้วยครับ อันนี้คือแม้จะเป็นตัวก่อนขายจริงก็มีภาษาไทยมาให้เรียบร้อยแล้ว แต่ที่ผมชอบมากอย่างหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของหน้าตา Watch Face ของมันนะครับ ก็คือสามารถปรับได้เยอะ แต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีหน้าตาที่แตกต่างกันได้นะครับ แล้วแต่โทนของการใช้งาน แต่จุดที่ผมชอบมากที่สุดคือ Watch Face ตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ย คือมันสามารถบอกได้เลยว่าเราก้าวเดินไปเท่าไหร่นะครับผม exercise กี่นาที ยืนประมาณกี่ชั่วโมงนะครับผมอยู่นิ่งประมาณกี่ชั่วโมง heart rate เท่าไหร่ ก้าวเดินเท่าไหร่ตอนนี้ ออกกำลังกายประมาณไหน Air pressure หรือความกดอากาศประมาณไหน ความสูงจากน้ำทะเลเท่าไหร่ แล้วก็มีอุณหภูมิตอนนี้ 27 องศา และก็มี AQI หรือว่า Air Quality ว่าตอนนี้ค่า PM มันเป็นยังไง แล้วก็มีบอกเวลาพระอาทิตย์ขึ้นด้วยครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะมีวงกลมที่จะมีแยกเป็น 3 แบบก็คือ วงกลมสำหรับการออกกำลัง การวิ่ง หรือว่าการเผาผลาญแคลอรี่ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ครบวงไปแล้วเรียบร้อยครับ ตั้งแต่ตอนเช้าที่ออกไปวิ่งแล้วก็เดินวันนี้ประมาณ 29,000 เลยทีเดียวนะ คือเดินเยอะมากๆ ก็ทำให้วงเนี่ยครบได้สบายๆครับ แต่ผมชอบ UI ของมันคือหน้าจอเนี่ยมันแสดงครบเลยทีเดียว คือเราไม่ต้องไปกดย่อยอะไรเลย แล้วก็ดูง่ายครับ บอกเวลาบอกต่างๆ วันที่คือครบเลย อันนี้เป็นหน้าจอที่ผมใช้บ่อยเลยก็ใช้หน้าจอนี้เป็นหลักเลย แต่ถ้าสำหรับสาวๆ ก็จะมีหน้าจอที่ค่อนข้างน่ารักน่ารักหรือจะเป็นสายหรูหราก็มีปรับเปลี่ยนได้ค่อนข้างเยอะครับ ซึ่งจุดนี้เป็นข้อดีของการใช้ Watch Face รุ่นใหม่ แล้วก็ UI ใหม่ที่ทาง Huawei เนี่ยเขาพัฒนาออกมานั่นเอง และที่น่าสนใจครับ คือก็ยังคงมีไมค์มีลำโพงสามารถรับสายวางสายเปิดเพลงต่างๆได้ และก็สามารถใช้คำสั่งเสียงที่คุยกับ Siri ของเขาของ Huawei เป็นภาษาอังกฤษได้ด้วยครับ What the weather today?
There's currently cloudy weather in Longgang District. Today's forecast calls for showers, with a high of 30.
นะครับมันจะสามารถสั่งงานด้วยภาษาอังกฤษได้ภาษาไทยอาจจะได้ในอนาคตนะครับผมยังไม่ได้ลองนะ แต่ตอนนี้ภาษาอังกฤษได้สบายแล้วก็สามารถพูดคุยโต้ตอบกันได้ อันนี้ถือว่าสะดวก แล้วก็ UI ของมันเนี่ยผมว่า widget ดูดีขึ้นนะครับ สามารถเลื่อนดูเพลงได้ดูสภาพอากาศได้ปัดซ้าย เปลี่ยนหน้าจอไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ไอคอน ผมมองว่าดีไซน์ต่างๆ คือเข้าใจง่ายครับ แล้วก็มองได้ชัดเจน แล้วก็หน้าจอเนี่ยเวลากลางวันตอนไปวิ่งผมว่ามันสู้แสงได้ดีพอสมควร ส่วนในเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับก็มีการพัฒนาเซ็นเซอร์ใหม่เข้ามามากขึ้นนะสามารถตรวจจับได้แม่นยำแล้วก็ดีไซน์เนี่ยให้มันเรียบร้อยมากขึ้นนะคือดูเนียนแล้วก็บางขึ้น เป็นจุดเด่นที่ Huawei เขาพยายามพัฒนาให้ตัวเรือนเนี่ยมีความแข็งแรงและก็บางเบามากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งจุดนี้ภาพรวมผมว่างานดีไซน์เนี่ยไม่มีอะไรติดขัดนะแล้วก็ตัวสายสามารถเปลี่ยนมาตรฐานได้นะครับผมก็สามารถใครอยากซื้อสายอะไรมาเปลี่ยนก็สามารถทำได้เพราะเป็นขนาดสาย 22 เช่นเดิมนะซึ่งจุดนี้เป็นข้อดีครับแต่ถ้าเป็นตัวเรือน ที่เป็นสแตนเลสเนี่ยก็อาจจะต้องใช้สายเฉพาะของเขานิดนึงนะเพราะว่า body ตัวรอบๆตัวนาฬิกาเนี่ยจะมีการเปลี่ยนทั้งหมดครับแต่ถ้าเป็นตัวสำหรับผู้หญิงตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมเนี่ยก็จะเป็นข้อต่อแบบที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละเปลี่ยนได้สบายๆนะเอาสลับระหว่างสายสแตนเลสกับสายหนังก็เปลี่ยนกันได้เพราะว่ามาตรฐานเดียวกันขนาดเดียวกันครับซึ่งจุดนี้เป็นข้อดีของนาฬิกาที่ไม่ได้ใช้พอร์ตเชื่อมต่อเฉพาะสามารถซื้อสายทั่วไปก็ได้หรือว่าใครมีสายอยู่แล้วในขนาดเดียวกันเนี่ยก็สามารถมาเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันพูดเรื่องของงานออกแบบหรือว่าดีไซน์สเปคต่างๆไปเรียบร้อยหลังจากที่ผมเนี่ยเอาไปวิ่งจริงๆนะครับผมก็ข้อดีของมันเลยก็คือมี GPS ในตัวนะผมไม่ได้พกมือถือตัว Mate 50 Pro อันนี้ไปเลยนะครับก็เราวิ่งเสร็จกลับมา sync ข้อมูลมันก็จะสามารถดู detail ได้ค่อนข้างละเอียดมากครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะซึ่งตอนนี้ก็ใช้ Huawei Health ปกติครับเนี่ยเมื่อวิ่งอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอที่บอกว่าเฮ้ยเราวิ่งไประยะทาง 4.35 กิโลครับก็จะมีบอกเลยว่าแคลอรี่ผ่านไปเท่าไหร่บ้างนะครับผมวันนี้นี่ก็กดเข้าไปดูได้มี map ขึ้นมาให้ด้วยซึ่งต้องบอกก่อนว่าเมืองจีนเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้ Google นะเรามาที่นี่ก็ใช้ map ของเขาก็ถือว่ามีความแม่นยำระดับหนึ่งเลยคือค่อนข้างโอเคครับมีบอกด้วยว่าเราวิ่งไป 4.35 กิโลมีหยุดตรงไหนบ้างที่หยุดวิ่งหรือว่าพักเนี่ยประมาณตรงไหนบ้างนะครับผมแคลอรี่ประมาณไหนใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับผม pace เท่าไหร่ segment ต่างๆเท่าไหร่แล้วก็ตัว detail ต่างๆ heart rate ต่ำสุดเฉลี่ยเนี่ยคือบอกละเอียดมากๆครับอันนี้เป็นจุดดีแล้วก็ที่พัฒนาเรื่อยๆเลยนะความสูงระดับน้ำทะเลเพราะว่าเรามีการวิ่งขึ้นเนินเขาด้วยเล็กน้อยครับก็สามารถทดสอบได้เยอะมากๆเนี่ยแล้วก็เมื่อวิ่งภาพรวมทั้งหมดจะสรุปเป็นหน้าจอ UI ที่ค่อนข้างดูมินิมอลแต่เข้าใจง่ายครับคือคนทั่วไปสามารถดูได้เลยแล้วก็ recovery time กี่ชั่วโมงต่างๆคือค่อนข้างละเอียดนะสายวิ่งน่าจะถูกใจตัวแอปแล้วก็ฟีเจอร์นี้พอสมควรครับแล้วก็ในการใส่จริงๆก็ไม่ได้รู้สึกเกะกะหรือว่ามีน้ำหนักถ่วงอะไรครับแล้วก็ตัวสายเนี่ยค่อนข้างนุ่มแล้วก็ไม่ได้มีความระคายเคืองอะไรครับผมใส่ลองวิ่งมาแล้วก็ใส่ในทางทริปนี้ก็ถือว่าโอเคนะผ่านสามารถวิ่งได้แล้วก็สายวิ่งเนี่ยวันนี้ก็มีมาเหมือนกันก็ลองสอบถามความคิดเห็นเขาถือว่าโอเคนะในเรื่องของความแม่นยำแล้วก็น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างดีครับสามารถวิ่ง track ได้ สบายๆแล้วก็แน่นอนว่าที่เราไป Huawei Health Lab นะครับผมซึ่งอันนี้เป็นความ Exclusive มากๆซึ่งตัว Health Lab เนี่ยคนทั่วไปจะไม่สามารถเข้าได้ครับแล้วก็คนที่ไม่ได้โดนเชิญเนี่ยก็จะไม่สามารถเข้าได้เช่นเดียวกันนะไม่ใช่ว่าพนักงาน Huawei ทุกคนจะเข้าไปได้นะครับต้องเป็นทีม Develop หรือทีม R&D ของเขาที่ทดสอบฟีเจอร์ในเรื่องของการออกกำลังมาแบบนี้คือจะเข้าไปได้แล้วก็ไปทดสอบไปพัฒนาต่างๆได้ค่อนข้างดีครับซึ่งในตัว Health Lab เองเนี่ยก็จะเป็นศูนย์รวมทุกอย่างที่เรารู้จักเกี่ยวกับการออกกำลังกายครับก็สามารถเข้าไปทดสอบเลยว่าตีปิงปองเป็นยังไง track เป็นยังไง ลู่วิ่งก็มีครับ เลนจักรยานก็มีแบดมินตัน เทนนิส ปิงปอง ฟุตบอล บาสเกตบอล ปีนผา ว่ายน้ำ คือทุกอย่างมีหมด และก็ไม่ใช่แค่มีครับ คือเขาสามารถ tracking ทุกอย่างที่เป็นการออกกำลังกายได้ tracking ยังไงก็คือเขาจะใช้กล้องที่เป็นเรดาร์คอยตรวจจับว่าการเคลื่อนไหวของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงครับ แล้วก็ที่พื้นของเขาเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ของ Huawei ฝังอยู่ว่าการลงหนักก้าวแต่ละก้าว การระยะการเดินต่างๆ มันเป็นยังไง อันนี้คือล้ำมากและผมชอบมากๆครับ ก็ได้ลองเล่นหลากหลายอย่างนะ ตีปิงปองก็เล่น หรือจะเป็นการตีแบดต่างๆ ขี่จักรยานวิ่ง ตีกอล์ฟก็มีครับ คือทดสอบได้เยอะมากๆนะ แล้วก็ที่ผมชอบหนึ่งคือ station ตีปิงปองเนี่ยเขาจะเป็นหุ่นยนต์ที่คอยเสิร์ฟลูกปิงปองให้เราตลอดเวลาครับ แล้วเราก็จะตีโต้กลับไปแบบอัตโนมัติ ซึ่งการตีเนี่ยถ้าใส่นาฬิกาข้างที่ตีปั๊บก็จะมีการจับแรงการจับตีต่างๆว่าระยะความแม่นยำเป็นยังไง ตีโต้ตอบเป็นยังไง แล้วก็มีเซ็นเซอร์ตรวจจับรอบห้อง แล้วก็ประมวลผลร่วมกับตัวหุ่นยนต์ที่เขาแบบตีเข้ามาให้ อันนี้เป็นจุดที่ผมชอบมากๆ รวมถึงตัวลู่วิ่งที่มีการ tracking เป็นแบบ AI เลยว่าขาก้าวเป็นยังไง วิ่งยังไง ท่าเป็นยังไง ปรับความชัน ปรับความสูงความต่ำได้นะครับ แล้วก็เอามาประมวลผลว่า เฮ้ย อันนี้มันแม่นยำพอไหม ถูกต้องไหม แล้วก็จับค่าอะไรได้มากน้อยแค่ไหนครับ ซึ่งตัว Huawei Health Lab เนี่ยภาพรวมอาจจะดูไม่ได้หวือหวา แต่ทุกอย่างคือการใช้งานได้จริง แล้วก็ประมวลผลทดสอบจริงๆนะครับ ผมก็มี AI ตรวจจับ คอยตรวจจับข้อมูลของจริง แล้วก็ผสมกับตัว AI ที่ tracking รอบๆสนาม แล้วก็ผสมเข้ากับตัว Huawei Watch ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยว่ามันสามารถ tracking ได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็ความแม่นยำเนี่ยมากน้อยแค่ไหน แล้วก็พัฒนาไปได้อีกมากน้อยแค่ไหนครับ ซึ่งจุดนี้ผมมองว่าเป็นข้อดีของ Huawei ที่เขามี Health Lab ของตัวเอง เป็น R&D ที่ใหญ่ แล้วก็สามารถประมวลผลข้อมูลได้หลากหลายส่วนพร้อมกันครับ ซึ่งในตัวแอปเองนะครับ Huawei Health เนี่ยก็จะไม่ได้มีแค่การออกกำลังกายที่เป็นการ exercise นะก็สามารถ tracking ทุกอย่างได้เลยว่าเรานอนเนี่ยนอนกรนไหม มันจะมีการอัดเสียงกรนของเรามาให้ด้วยนะครับ ถ้าเรากดเปิดโหมดของมัน แต่ถ้าไม่เปิดโหมดนี้ก็จะเป็นการ tracking การนอนได้แบบปกติครับ ไม่ได้มีปัญหาเลย ถ้าผู้หญิงเนี่ยก็จะมีพวกการตรวจรอบประจำเดือนด้วยครับว่าจะมาช่วงไหนอะไรยังไง ซึ่งจุดนี้ผมว่านาฬิกาเดี๋ยวนี้มันไปไกลมากกว่าเดิมเยอะมากๆครับ สามารถใช้งานได้แบบครอบคลุมจนบางคนเนี่ยซื้อไปอาจจะใช้งานไม่หมด แต่มีไว้ก็ดีกว่าไม่มีครับ ก็ผมมองว่าเป็นจุดหนึ่งที่ Huawei เขาพยายามพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็ถ้าอยู่ที่จีนเนี่ยก็มี wallet ของเขาสามารถใช้ Huawei Watch ในการแตะจ่ายเงินต่างๆได้ แต่ที่ผมชอบคือตัว Watch Face ของเขาเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากทั้งแบบเสียตังค์แล้วก็แบบไม่เสียตังค์นะแล้วก็ปรับแต่งได้ค่อนข้างอิสระครับ ก็เป็นจุดเด่นของทาง Huawei ความลื่นไหล UI ต่างๆ ผมว่าทำได้ดีมาแล้วก็พัฒนาได้สวยขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับทาง Huawei Watch GT4 และแน่นอนครับว่าในครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณทางหัวเว่ยประเทศไทยนะครับที่เชิญทาง TechHangout เนี่ยมาร่วมสัมผัสบรรยากาศ Health Lab Huawei Headquarter แล้วก็มาทดสอบการออกกำลังกายถึงเมืองจีนเลยนะ แล้วก็ได้ลอง Huawei Watch GT4 เนี่ยก่อนที่จะเข้าเมืองไทยด้วยนะครับ ฟีเจอร์การใช้งานเนี่ยบอกเลยว่ามันเยอะขึ้น มากกว่าเดิมแบบหลายเท่านะ แล้วก็สามารถใช้งานคำสั่งเสียงได้ในภาษาอังกฤษต่างๆ แล้วก็ UI เนี่ยดูดีขึ้น แล้วก็โหมดการออกกำลังกายที่มีการเพิ่ม e-sport เข้ามา มีการเพิ่มฟุตบอล บาสเกตบอล คือเยอะกว่าเดิมนะครับ แม้ว่าของเดิมเนี่ยจะ100กว่าแบบแล้วก็ตาม แต่เขาก็พยายามแทรกเข้ามาให้ดีขึ้นเรื่อยๆ หรือจะเป็น Huawei To Sleep ของเขาก็เซ็นเซอร์ตรวจจับที่เวอร์ชันใหม่ขึ้นเรื่อยๆครับ สามารถ tracking การนอนได้ดีขึ้น แล้วก็การออกกำลังกายที่สามารถใช้งานวิ่ง แล้วก็สรุปประมวลผลได้ค่อนข้างละเอียดขึ้นกว่าเดิม ซึ่งจุดนี้ภาพรวมทั้งหมด Huawei Watch GT 4 ก็ยังคงเป็นสมาร์ทวอทช์ที่ค่อนข้างคุ้มค่าครับ เพราะว่า Huawei เองก็พยายามพัฒนาพวก AIoT gadget ต่างๆ ที่ออกมาตอบโจทย์ความต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ มือถือเนี่ยอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ทางด้านสมาร์ทวอทช์ผมมองว่าเป็นการพัฒนาที่ก้าวกระโดดขึ้นเรื่อยๆครับ คือเหมือนมือถืออาจจะไม่ได้เน้นมากนักในยุคหลังๆ เอามาลงกับพวกนี้แล้วก็มีความว้าวแล้วก็ราคา เห็นบอกว่าน่าจะจับต้องได้ง่าย และก็น่าสนใจด้วยครับ ก็ยังไงใครสนใจก็อย่าลืมไปดูที่ Huawei ด้วยนะครับ ก็ Watch GT 4 ทั้ง 46 และก็ 41 น่าจะวางขายแล้วในตอนที่คลิปออกไปหรือว่าเปิดตัวแล้วนะครับ ก็ลองติดตามสอบถามข้อมูลกันไว้ได้ และในคลิปนี้นะครับ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราทดสอบก่อนที่จะเปิดตัวสเปคบางจุดเขาอาจจะยังเป็นความลับอยู่ก็ได้ทดสอบ feeling คร่าวๆในการออกกำลังกายไว้ก่อนละกันครับผม และสำหรับวันนี้ครับผมนายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและก็สวัสดีครับ